อะไรอะ ไปแล้วนะท่านผู้ชมไปแล้ว ท่านผู้ชม อ๋อ โอ้โห สนั่นหวั่นไหว โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะครับกับเชฟดุ๋ยสายล่า วันนี้ เราพากันมาที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับหมายไต่ยงนะครับท่านผู้ชม ก็มาถึงแล้วนะครับนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าขึ้นเรือนะครับ กับหมายไต่ยงนะครับน้ำเขื่อนศรีขึ้นเยอะนะครับท่านผู้ชมก็ ถือโอกาสสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับเช้านี้ กับเขื่อนศรีนครินทร์ เชฟดุ๋ยพามา หาไต่ยงนะครับท่านผู้ชมก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วเราลุยกันที่หมายนะครับทริปนี้3 วัน 2 คืนนะครับ ก็โอเคครับผม เรามาด้วยกัน3 คนนะครับ วันนี้เราขนของขึ้นเรือ เสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะลุยเข้าหมายกันเลยครับ มากับเสดุงนะครับกับน้ำมอส เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับไต่เราไต่ยงนะครับ ไปกันเลยครับผมท่านผู้ชม ลุยกันเลยครับ สัตว์น้อยจอมพรางตัวครับท่านผู้ชม ก็ หลังจากที่เราได้ตีเบ็ดไปสักพักหนึ่ง น้องเขาก็ ดุกดิกดุกดิก นี่นะครับ ใครรู้ช่วยตอบหน่อยนะครับท่านผู้ชมว่าตัวอะไร ก็โอเคครับผม เรามาถึงหมายแล้วครับ กับหมายไต่ยงนะครับเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ หมายนี้เขาเรียกว่าหมาย หัวแหลมห้วยแห้งนะครับท่านผู้ชมก็ มาถึงเราก็ตีเบ็ดไม้แรกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ ถือโอกาส แนะนำหมายให้ท่านผู้ชมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะกลับหน้ากล้องนะครับตอนนี้ผมนั่งรอปลากิน อยู่ที่หมายแล้ว โอเคครับผม นี่ ของเราจะ อันนี้เบ็ดเชฟดุยจะอยู่ทางขวานะครับทางขวา แล้วแพเราก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ แพเราก็หลังเล็กๆพออยู่ได้ครับ นี่แพของไต่ยงนะครับ ส่วนทางซ้ายจะเป็นหมาย เป็นหน้าตีของน้ำมอสนะครับน้ำมอสก็นั่งอยู่ตรงนี้ตอนนี้เรากางไฟชีตแล้วนะครับ บรรยากาศ ก็อย่างที่เห็นแล้วครับท่านผู้ชม สวย สวยงามเลยครับช่วงนี้ฝนตกชุบ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะ เมฆ เยอะเลย ถือว่าโอเคครับบรรยากาศสวยงามไม่ร้อนมาก เพราะว่ามีฝนตลอดลมเย็นสบายครับ ก็ส่วนปลาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับผมไป รอช็อตกด หนักๆเน้นๆเลยครับ ลุยกันเลย สวายมันมีเหมือนมันมีต่อมรู้รสรู้สัญญาณอะเวลาถ้าตัวไหนตัวหนึ่งติดเบ็ดแล้ว อยู่ในกระชังนี่มันจะส่งสัญญาณบอกเพื่อนผมว่า เราสังเกตเรามาทีไรเราได้ไม่เกิน5 ตัวนะ โอ๊ยไปแล้ว มาอะไรครับ โอ้ มาอะไรท่านผู้ชม เรามาดูครับ มันดึงเบาๆเองนะ ออสเกอร์หรือเปล่า มันไม่สู้ มันมาเบาๆอะไรวะ ออสเกอร์หรือปลา อะไรวะ ตกใจหมดเลย นะครับท่านผู้ชมเรามาดูกันครับ ปลาอะไรอะ ปลาอะไรเอ่ย บัตเตอร์ นี่ไง เจ้าตัวนี้ท่านผู้ชม ยกขึ้นเลย นี่ โอ้โหบังหน้าผมมิดเลย โอ้ บัตเตอร์ไซโล โอเคครับผม มาแล้วครับปลาบัตเตอร์
ไม่ได้สว่าง มันแรงเข้าว่าข้างล่างที่ได้ สว่าง
ไม่ใช่แรง ตัวมันไม่ใหญ่ ใช่สวาย ไปแล้วนะท่านผู้ชมไปแล้ว ไปแล้วท่านผู้ชม
มองเลย
เนี่ยมันก็แค่นี้แหละ ไปแล้วท่านผู้ชม ต่อนะ ต่อเยอะมันมาได้หรือเปล่า ข้างหน้าเป็นตอ ข้างหน้าเป็นตอ ตอนนี้เราติดตอนะ หลุดไหม เดี๋ยวจะหลุด จะหลุดนะท่านผู้ชม หลุดแล้วท่านผู้ชม ไม่เท่าไหร่ สปีดต้นดี ตามมาแล้วครับ เราไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร วิ่งตามเลยฮะท่านผู้ชม ปากกาหรือเปล่าอย่างนี้ เหมือนจะเป็นปากกานะ สวิงก็ไม่มีด้วย ออกซ้ายไปแล้ว สวายท่านผู้ชม สวายเคลื่อนสีตัวเล็กๆ ไม่เล็กนะท่านผู้ชมไซส์ประมาณไซส์ 3ไซส์ 4กินคันโก่งเลยครับ โอเค เรียบร้อยท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม โอ้ไซส์นี้เลยครับ ดึงเบ็ดโกงเลยนะ ไซส์สวยๆ ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับ ไซส์งามๆ โอเคครับผมม้วนเดียวจบ ไปลุยกันต่อครับ ไอ้ไหวโก้ ครับ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย ท่านผู้ชมปลาอะไรครับ มันดึงแรงมากเลย มันดึงออกขวาอย่างเดียวเลย ท่านผู้ชม ปลาอะไรอ่ะ เราจะกลับบ้านมันอย่างเดียวเลย อะไรครับท่านผู้ชมไม่ใช่บัตเตอร์นะ ผมว่าไม่ใช่บัตเตอร์ผมว่าเป็นปลากาวอะ ไอ้หวายครับท่านผู้ชม มันหมู สวายนะท่านผู้ชม แต้มแรกของวันที่2เรามาแล้ว เมื่อวานเรามา survey ดูเอาเบ็ดมา3 คันนะท่านผู้ชม ปลากินดีก็เลยย้ายสำมะโนครัวมาเลย โอ้โหไม่ยอมเบ็ด นี่ครับ น้องมาแล้ว นี่ใช้งามๆ เดี๋ยวผมจะลากขึ้นร่องเดิมนะ แล้ว นี่ นะครับ โอ้โหโอ้โหไม่ยอมเบ็ดนะ ไป3ไป4อ๋อ เป็นไงอ่ะ เหนื่อยหรือยัง น้องเหนื่อยแล้วครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยว เรามาดูผลงานกันเลยนะครับ ใสสวยๆ นี่ จับหาง ยกโอ้โห กินยุกยุกยิกยิกนึกว่าปลาเล็กนะครับ นี่ สุดสวยครับท่านผู้ชม โอเคครับผมแต้มแรกวันที่2นะครับ สีดุงมาแล้วครับ วันที่2กับการตกปลา บนเกาะ เดี๋ยวนะครับเบาๆเบาๆเล่นเบาๆเล่นเบาๆนั่นแหละมาเรื่อยๆอ้าวเปิดเบรกช่วยด้วย นะครับ มาแล้วเอาเบาๆเสียเบาๆเลยเดี๋ยวมันดึงสวน เบรกออกอยู่ใช่ไหม เอาละครับ พอแล้วเสียไม่ต้องงัดมาก แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ไหนอะปลา
ค่อยๆมา
ปลาอะไร
ปลามันซ่อนอยู่ในสาหร่ายหรือเปล่า นั่นไง
ตัวอะไร
ปลาอะไรอ่ะมีแต่คีบอ่ะ เดี๋ยว ไหนปลาโอ้บัตเตอร์ ท่านผู้ชม
แรงจังอะ
มันอยู่ในสาหร่าย โอ้ยบัตเตอร์ไซโล โอ้โหคันโน้มเลย นี่เสจัดแล้ว
โอ้ย
นะเดี๋ยวเราไปดู สุด
โอ้โลครึ่งครับ
จัดครับ โลกว่าเลยอ่ะโอ้โห
โลกว่า
บัตเตอร์โคตรบัตเตอร์เดี๋ยวนะผู้ชมเดี๋ยวนะ ดูฝ่ามือผมนะ เนี่ย ฝ่ามือผมเล็กไปเลยท่านผู้ชม
ได้เยอะแล้วโลครึ่ง
โอ้ยสุดยอดผลงานเส
ครับ มันหมูครับมันหมู
จัดไปแล้ว มันหมูใช่ไหม
ครับ
โอเคครับผม
มาแล้วครับ เช้าวันที่สอง
โอเคครับผม ก็ <laughs> เมื่อกี้ ไปเป็นขาจรนะครับ เอาเบ็ดไปตีไว้ฝั่งนู้นนะครับ3 คัน ไปกับเสนะครับ ก็ทิ้งเบ็ดไว้ให้น้ำมอส ปลากินเบ็ดผมนะครับ ก็น้ำมอสอัดให้ก็โอเคนะครับผม ตัวที่2ของวันที่2เรามาแล้ว ก็ ไปครับลุยกันต่อครับ2ตัวแล้ว ปลารวมเราได้เยอะแล้วนะ ปลาอะไรครับ เฮ้ย ไม่ใช่ปลาเล็กแล้วแหละ ของแท้ละ ของแท้ละ หลุดแล้วหลุดแล้ว พันกันมา พันกันมาใจเย็นนะ มานี่นะน้องมานี่นะครับน้องปลา นี่นะ ใจเย็นนะ โอเคครับ พอหย่อนเลยหย่อน นี่นะครับ น้ำมดจับหางชู ผลงานน้ำมดนะครับระวังเงี้ยงนะ สุดยอดใสสวยๆดึงลอกออกเลยนะครับตัวนี้
ข้ามไปเลยข้ามไปเลย
ไหน
หลุด
โอ้ย
มาถึงแล้ว
ผมก็ ตอนนี้ นายงได้พาเรามาหา หน่อไม้ นะครับเราได้ปลาแล้ว ต่อไปเราก็หาหน่อไม้กินแล้วครับ ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาหน่อไม้กัน
ปลาได้กี่ตัวแล้ว
ปลาได้9 ตัวแล้วครับนายง
9 ตัวเหรอ
ครับ 9 ตัวก็โอ้โห
เก้านี่เฉพาะสวายใช่ป่ะ
เฉพาะสวายนะปลาอื่นไม่นับ
ปลาอื่นไม่นับ
นี่กอไผ่แล้วก็อยู่นี่นะ นี่ เต็มเลย แล้วก็นั่งเรือมาเรือไต่ยงมา ไปเดี๋ยวเราไปฟันหน่อไม้กัน โอ้โห ไต่ยงไม่รอกันเลยอะ สุดยอดไป นี่เราเจอหนึ่งหน่อแล้วครับ หน่อไผ่นะ อร่อยดีอร่อยดี หางหน่อก็เอาไปแกงนะมี หน่อเล็กก็มี หน่อเล็กเนี้ยเอาไปแกงอร่อยนะ นี่นะเดี๋ยวผมหักก่อน นี่หน่อหนึ่ง เอ้ย นี่เราได้แล้ว หนึ่งหน่อไปลุยกันต่อครับ โอเคครับผมก็ไปเก็บหน่อไม้มาแล้ว พอได้ครับหน่อไม้ตอนนี้เรากลับมาที่แพแล้วครับ แพของเรา หน่อไม้ก็พอได้แล้วนะ นี่นะ เราได้หน่อไม้2กระสอบ กระสอบนี้ครึ่งนึงกระสอบนี้เกือบเต็ม นี่เป็นหน่อไม้ เยอะอยู่นะ แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยว อีกสักพักเราก็จะ ส่งงานละ กับทริป3 วัน 2 คืนกับหมายไต่ยงนะครับ ที่นี่เดี๋ยวเรามาดูปลากันเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเก็บของก่อนแล้วเราไปยกปลาครับ ไปครับผมก็จบลงไปนะครับกับทริป3 วัน 2 คืนหมายไต่ยงนะครับก็ได้เวลาส่งงานแล้วครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเรายกกระชังดูปลาเลยนะครับ ให้พันเส พันดุงเป็นคนลากขึ้นมานะครับ ก็ทริปนี้เรา